อยู่แสงสีมาเยอะแล้วครับผม เปลี่ยนบ้าง
มันเป็น
เออเป็นนิวพอสหรอ
เฮ้ย มันเหมือน new พอร์ชอะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อก่อนเธอต้องไปแบบตื้ดตื้ดอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> จริงเหรอ <laughs> นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวนี้ไม่ไปเลยไม่ไปเป็นปีแล้ว
เออ
ไม่ไปเป็นปีแล้ว
รีวิวให้ฟังหน่อย
ดีครับ ดีดีสนุกดีได้ไปแบบออกรายการหลายรายการอะไรเงี้ยสนุกได้ไปเล่นเกมโชว์อะไรเงี้ยซึ่งตอนอยู่ช่องเก่าก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่
อ่า
ช่วงนี้ก็แบบฟรีๆครับสบายๆได้เจอนักแสดงใหม่ได้เจอทีมงานใหม่ๆอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
อ่า
อืม ยังครับยังค่อยๆค่อยๆทีละนิดค่อยๆขยับไป
อ่าก็คือเรียกว่าคือชีวิตมันเหมือนโอกาสมันแบบเปิดให้เราได้ลองอะไรเยอะขึ้น
<laughs> ครับ ใช่ใช่ก็สนุกดีได้แบบได้ลองทำนู่นทำนี่เยอะตอนนี้กำลังเริ่มทำช่อง YouTube ด้วยแต่ก็เป็นแบบเข้าป่าอะไรอย่างงี้ตัวอาจจะดำๆหน่อย
อ่า เออ เออ
ใช่ก็
เป็นแนวไหนยังไงคะ
เออ
แคมปิ้งครับแต่ไปแบบลึกๆหน่อยไปแบบติดเกาะไปเลยอย่างงี้ใช่ใช่
คือเราจริงๆเราไปใส่แคมปิ้งอยู่แล้ว
สายแคมปิ้งอยู่แล้วแต่แบบว่ามาเจอรุ่นพี่ที่เขาทำถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชวนเฮ้ยลองทำดิอะไรอย่างงี้ก็เลยลองไปดูลองถ่ายดูก็ถ่ายมาได้หลายคลิปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยเยอะครับผมอืม
มันแสดงว่าทริปที่เราเลือกไปต้องโหดๆพอสมควรใช่ไหม
โหดพอสมควร
ยากๆเออ
มีไปติดเกาะล้างไปแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไปคนเดียวแต่ก็มีตากล้อง สองสามคนอะไรอย่างเงี้ยไปลุยๆแบบว่า ไม่มีห้องน้ำต้องทำยังไงบ้างนู่นนี่นั่นเออหนักๆหน่อยแล้วก็เลยดำเนี่ยไม่
เอออันนี้คอนเซ็ปต์ทีมงานคิดหรือคิดเองไอ้ที่ติดเกาะล้างแล้วไม่มีอะไรเลย
คือ มันเป็นช่อง YouTube มันเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์เรามากกว่าก็ทำเล่นๆอ่ะจริงๆเราชอบอยู่แล้วเราก็เลยแบบว่า ถ่ายอะไรที่มันเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยไปแคมปิ้งไปแบบมีไปกางเต็นท์กางเองคนเดียวทำอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบไลฟ์สไตล์สนุกสนุกไม่ได้แบบซีเรียส เอออะไรอย่างนั้นอืมครับ
จะมีได้ไปแบบเก๊กกับพี่เวียอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะพี่เวียก็ไปสาย
อ๋อน่าจะสายเดียวกันแต่ว่า
เออ
ยังไม่ได้ไปด้วยกันเลยเพราะช่วงนี้ก็ลองไปชอบไปแบบคนเดียวอย่างเวลาแคมปิ้งก็ไปคนเดียว
อ่า เออ
ปกติไปคนเดียวไงฮะแต่ว่ามีทีมงานไปด้วยอะไรอย่างนี้เออ
มันมีเสน่ห์ยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่การแคมปิ้งมันก็จะต้องไปกันเยอะๆมานั่งเมาเมากันอะไรอย่างนี้แต่เราทำไมเรา
มันไปคนเดียวมันสนุกอ่ะไปคนเดียวมันรู้สึกว่ามันได้ไปนั่งทบทวนตัวเอง
อ่า
นั่งเหงาเหงาแล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ออกไปวางเลยโซเชียล
ใช่ใช่ไม่ได้เล่นเลยครับ
อ่าเพราะไม่มีสัญญาณด้วยไหม
ไม่ได้เล่นเลย
มันไม่มีสัญญาณ
มันไม่มีสัญญาณด้วยแล้วก็แต่บางที่ก็มีนะแต่ว่าเราไม่เล่นเองใช่ลองไปแต่ว่าไปเพราะไปเกือบทุกวีคนะแต่ไปวีคประมาณ4 วันอย่างเงี้ย ใช่ไป4 วันแล้วก็กลับมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วตอนนี้แคมปิ้งนี่ก็คือทำทุกอย่างแบบว่าด้วยตัวเองหมดเลย
ใช่ใช่
ก่อไฟอะไรอย่างงี้
ใช่มีจุดไฟจุดตะเกียงครับบ้านตะเกียง
หรอ เออ
<laughs> ใช่สนุกดีสนุกดี
อันนี้จะได้ดูเมื่อไหร่หรือว่าปล่อยไปแล้วใน YouTube
เออจริงๆช่องเปิดไปแล้วครับชื่อช่องพอสลัน Channel แต่มันก็ถ่ายคลิปแบบ เหมือนรีวิวของเล่นๆไปก่อนแต่ว่าไอ้คลิปที่เป็นแบบว่า
อ่า จริงจัง
จริงจังเนี่ยถ่ายมาประมาณสี่ห้าอันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
ใช่ใช่ยังไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆลงอะไรอย่างนี้
เรียนรู้วิถียูทูบเบอร์
จริงๆกับพี่รุ่นพี่เขาอยากให้ทำเขาเห็นเราแบบว่า ไปแคมป์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยไปคนเดียวบ่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายให้ถ่ายเหอะอะไรอย่างงี้ใช่ ก็ลองดูสนุกดีครับ
พอคะวันเกิดปีนี้ดูเงียบๆเนาะไม่หวือหวาไม่มีอะไรเลยอ่ะ
วันเกิดปีนี้ผมอยู่แคมป์
อ่า
<laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้แบบไม่ได้จัดงานไม่ได้ชวนใครไม่ได้อะไรเลย
มันเปลี่ยนไปเลยไหมคะจากปกติเราจะต้องแบบเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปกติจะไปกับเพื่อนปาร์ตี้อะไรอย่างนี้แต่ปีนี้ก็ไม่มีปีนี้แบบ ไม่ได้ชวนใครไม่ได้อะไรก็แค่คุยกับเพื่อนในไลน์อะไรอย่างนี้แต่ตัวเราก็ไปอยู่ต่างจังหวัด วันเกิดน่าจะไปอยู่ วันเกิดน่าจะอยู่เขาใหญ่มั้งใช่ใช่
อยู่คนเดียวอย่างนี้
อยู่คนเดียวครับ
อ๋อเป็นคนยังอยู่ในแคมป์พอดี
ใช่อยู่ในแคมป์คนเดียวแต่ก็มันก็จะมีคนรอบข้าง ที่เขามากางอะไรอย่างเงี้ยก็เมาท์มอย
เหงาไหมอ่ะ
เจอเพื่อนใหม่ๆฮะ
ไม่เหงาเนาะ
อ๋อ
ไม่เหงาไม่เหงาสนุกดีได้สนุกดี
คือเราชอบที่จะไปเจอคนเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเหมือนนั่งทบทวนตัวเอง
ใช่อะไรอย่างนี้เพราะว่าอยู่แสงสีมาเยอะแล้วครับผม
เออ
เปลี่ยนบ้าง
เป็นเป็น
ไม่ เฮ้ย
นิวพอสหรอ
มันเหมือนนิวพอร์ชอะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อก่อนเธอต้องไปแบบตื้อตื้ออะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> จริงเหรอ <laughs> นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวนี้ไม่ไปเลยไม่ไปเป็นปีแล้ว
เออ
ไม่ไปเป็นปีแล้ว
อายุมันมากขึ้นหรือว่า
31แล้วครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เราก็เป็นสายตี้สายแล้วแต่ตอนนี้เรากลับชอบที่จะอยู่คนเดียวนั่งแบบอยู่กับตัวเองคนเดียวนั่ง
เออจริง นิวพอร์ชนะ
มันเบื่อ
เออ
มันเบื่อคนเยอะหลังๆอ่ะใช่มันอิ่มมันเที่ยวมาเยอะแล้วอ่ะพอไปอยู่คนเดียวอย่างที่บอกมันได้แบบ มันได้ไปนั่งทบทวนตัวเองไม่เล่นโทรศัพท์ไม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันตอนแรกมันบังคับเราเพราะมันไม่มีสัญญาณคราวนี้ก็นั่งงุนง่านอยู่คนเดียว ต้องเดินออกไปหาสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังๆมาเฮ้ยลองอ่านหนังสือลองอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคครับ
ก็คือเราสงบขึ้นเป็นช่วงที่เรา
สงบขึ้นรู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับผม
โอ้โห
จริงๆจริงๆเออกลับไปอยู่ที่บ้านคือแบบว่าทำไมบ้านรกจังวะ
จัดบ้านเงี้ย
จัดบ้าน
ไม่น่าเชื่อ
เก็บของนู่นนี่นั่นเก็บโละออกเอาของทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนซื้อของแล้วไม่ขายของเลย
เออ
แล้วบ้านมันรกมากอะไรอย่างเงี้ยเดินไม่ได้อย่างเงี้ยหน้าบ้านลงจอดรถก็คือจอดรถไม่ได้ตอนเนี้ย ของแน่นแต่ตอนนี้โละออกไปส่วนหนึ่งแล้วครับ
เราก็รู้สึกไหมว่าตัวเองก็เป็น new พอสเป็นคนใหม่แบบ
เออเป็นนิวพอร์ชจริง
โต
รู้ รู้สึกไหมก็นิดนึงครับนิดนึงรู้สึกได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ คิดทำนู่นทำนี่เพราะปกติเราก็จะคิดอย่างเดียวว่าวันนี้ไปไหนดีวะใช่ไหม
เพื่อนๆงงไหมเพื่อนๆงงไหมพี่พอสแบบเออเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
มีงงเพราะว่า มีแต่คนพิมพ์มาหาวันเกิดว่าแบบเฮ้ยไปไหนมันไม่ชวนเลยวะ
ไปไหน เออ
เฮ้ยทำไมไปไหนไม่ชวนแล้วก็บอกไม่ได้ไป
ปีนี้อยู่ป่าเนี่ย
เออเพื่อนก็บอกโกหกมึงไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเออใช่
อันนี้คือจุดเปลี่ยนของพอสที่ทำให้เราเป็นแบบ new พอส
ใช่ฮะนิดนึงครับนิดนึงใช่ช่วงนี้ก็หาที่ไปอย่างเดียวไปไหนดีอะไรอย่างนี้ ไปเที่ยวไปเที่ยวลานไปแบบเข้าป่าไปแคมปิ้งหาที่ไปตอนเนี้ยตอนนี้แบบแคมป์ลานแคมปิ้งมันเยอะด้วยแต่เราก็จะไปลานที่มันแบบ คนน้อย แบบ private หน่อยไปแล้วก็อยู่ประมาณ3 วันอย่างเงี้ยแล้วก็กลับ
เพราะอย่างนี้ด้วยป่ะเพราะเธอห่างปาร์ตี้จริงด้วยป่ะตอนนี้ก็เลยแบบดูหล่อขึ้นดู
ดูสดใส
จริงเหรอ
ดูสดใสเลย
<laughs> ดีขึ้นดีขึ้นฟรีแลนซ์แล้ว
เออ
ฟรีแลนซ์แล้วก็
ก็เลยต้องรับผิดชอบมากขึ้นด้วย
ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะดูแลตัวเองขึ้นนิดนึง <laughs> ครับ
คือลดไปลดยากไหมคะกว่าจะได้กลับมาได้รูปแบบเดิมอย่างนี้
เอาจริงๆอะทำตัวเหมือนเดิมนะแต่แค่ปาร์ตี้น้อยลง
เออ
ใช่แต่ก็ทำตัวเหมือนเดิม
แล้วดูเด็กขึ้น ดูเด็กขึ้น
ดูเด็กขึ้นใช่ไหมเออ
ใช่
ไม่
คือไม่เหมือนเดิมอ่ะ
จริงเหรอ
เออจริงจริง
ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยไงถ้าอยู่กรุงเทพก็อยู่แต่บ้าน
เออ
อยู่แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่บ้านประมาณ3 วันก็ไม่ไหวแล้วก็จะต้องออกไปต่างจังหวัด
เออ
แต่ช่วงนี้ถ้าเริ่มเปิดกล้องก็คงอยู่แค่แบบ
ในกอง
ถ้าออกต่างจังหวัดอะผมก็จะไปแค่ชลบุรี กับจันทร์ ระยองเขาใหญ่อะไรเงี้ยใกล้ๆครับ เพราะถ้าไปต่างจังหวัดเขานั้นไปเชียงใหม่ทีนึงก็ต้องไปอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายละคร
เออ
แล้วคนที่คุยด้วยเขาทำยังไงเวลาที่เราไปแบบแล้วไม่มีสัญญาณติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เงียบไปเลย
โอเคครับเขาเข้าใจเขาเข้าใจเขาเข้าใจนะ
เขาอยากไปด้วยไหมคะ
อะไรนะ
เขาอยากไปกับเราด้วยไหม
คือถ้าชอบความลำบากก็ไปได้อะแต่ผมไปแบบลำบากจัดๆเลยอะส่วนใหญ่เขาจะไม่ไหวกันขนาดพาพ่อไปด้วยพ่อยังแบบว่า พอดเราไปลานเอกชนไหมลูก <laughs> จริงผมไปขึ้นแบบว่าอุทยานอะไรอย่างเงี้ยมันเขาจะปิดไฟเป็นเวลาบางที่ไง
อ๋อไม่มีไฟไม่ ไม่มีไฟน้ำก็เป็นเวลาก่อน
ใช่มันบางทีคนไม่เคยไปแล้วมันจะเครียดมันแบบ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ห้องน้ำก็ไม่สะดวกเลย
ห้องน้ำไม่สะดวกแต่ผมอะสบายผมอยู่ที่ไหนก็ได้ไง
เขาชอบไหมคะ กับการที่เราเป็นแบบนิวพอร์ชเขาชอบไหม
ชอบตัวเองตอนนี้
ชอบนะ
ชอบอยู่กับเธออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรู้สึกว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบมากขึ้นมากเลย
เออ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะเรานั่งเบื่อๆแล้วก็แบบ เฮ้สงสัยเราต้องจัดบ้านแล้วแหละช่วงนี้เราน้ำหนักขึ้นหรือเปล่านะ อ่าจะหันกลับมามองตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนทำให้คนที่เขาอยู่กับเราดูสบายขึ้นด้วยไหม
สบายขึ้นด้วยแต่กลายเป็นว่าอยู่คนเดียวมาก
เอออ๋อ
แล้วเริ่มติดอยู่คนเดียวแล้วไปไหนไปคนเดียวสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่คุยเขาจะ
โอเคครับโอเคเราก็แบ่งเวลาให้ถูกก็พออะไรอย่างงี้แต่เวลาไปผมก็จะหายไปเลย
อ๋อแบ่งเวลาได้
อ๋อ
ใช่บางทีบางที่ก็ถ้าติดต่อไม่ได้ก็ต้องบอกอะไรอย่างงี้
แต่ว่าเขาก็ต้องเข้าใจพอสมควร
ใช่ใช่
เราไม่ลองแบบชวนเขาไปทริปที่แบบว่าสุขสบายนิดนึงเอกชนอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหา
เคยไปแล้วมันไม่ค่อยชอบอะ
หมายถึงเราไม่ชอบ
อะไรว่าเขาไม่ใช่สายลุย
เราด้วย
เรา
เราด้วยใช่ คนส่วนใหญ่จะไปลำบากไงไม่รู้จะไปแบบเป็นรีสอร์ทไม่รู้ไปทำไม ก็ไปเช่ารีสอร์ทนอนดีกว่า
อ่า
ใช่ไหมเออ
ที่เราสงบขึ้นนี่เป็นเพราะว่าจะบวชปีหน้าด้วยหรือเปล่าคะบวชปีหน้า
ว่าจะครับปีหน้าก็กำลังดูอยู่ว่ามันเมื่อไหร่วันไหนแต่ก็ต้องรอดูละครก่อนเพราะพอละครเปิดมาแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยว่าสรุปว่าจะได้บวชเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งครับอืม
ก็คือรอคิวละครอะไรที่
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ เหมือนมาเริ่มขยันทำงานอ่ะเริ่มออกรายการเยอะเห็นไหมเออปกติไม่ไปไม่ออกอะไรเลยใช่หลังๆมาก็ออกเยอะอะไรอย่างงี้พอทำงานเยอะปุ๊บพอเรารับไปแล้วเนี่ย มันก็เข้าใจไหมมันก็ต้องทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเครียดอยู่เลยว่าจะได้บวชหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ใช่แต่ก็พยายามเคลียร์คิวครับอืม
อ่ะพอแล้วอย่างคนที่เราคุยด้วยตอนนี้แบบขยับสถานะขึ้นไปบ้างไหมคะ
อะไรนะ
คนที่คุยด้วยอะค่ะขยับสถานะบ้างไหมคะ หรือว่า
คือบางเรื่องเราไม่ต้องพูดเรื่องสถานะหรอกเออบางทีมันก็รู้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนเห็นไหมลิขสิทธิ์ติดปะเนี่ยติดปะเนี่ยเอาเหรอเออเออยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบเออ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 
แต่ก็คืออยู่ในช่วงที่สบายใจ
สบายใจครับทำอยู่กับตัวเองมากขึ้นสบายใจ อยู่กับคนที่เขาเข้าใจเราอยู่กับเราได้ก็พอแล้ว
นิวพอร์ชนะรอดู
ดูเป็นคนดีเหรอ
เออดูดีนิวพอร์ช
เมื่อก่อนไม่ดีเหรอ
เออปกติโอเค
อ่ะโอ้ย
พอแล้วโอเคขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ